ไปค่ะ เดี๋ยวน้องตาพาไปดูรถคันนี้กันว่าสวยขนาดไหน ไปดูกันค่ะ กระจังหน้า F O R D แบบ Raptor ค่ะ แข็งแรงมาก กันชนหน้าแบบเหล็กสุดยอดค่ะ สกรูฝากระโปรงด้านหน้า ทรงแบบเตี้ย ดูพิเศษสุดๆ
นี่เลย
นี่เลยมาพร้อมกับ ไฟไฟตัดหมอกมีคู่เลยค่ะ
อ่า
เห็นไหมคะ คิ้วล้อ หล่อสุดๆ แบบหมุดไปที่ดอกค่ะ
อ่า
อ่ะ ที่เด็ดกว่านั้น เห็นล้อไหมคะ
อือหือ
ล้อสวยๆค่ะ ออฟโรดสุดๆ
อ่ะ
สติ๊กเกอร์สาดโคลน สวยไม่ใช่น้อยค่ะ เอ้ย roll bar แบบเหล็กค่ะ ที ที วาย ฮอตสุดๆค่ะ มาพร้อมกับกันชนหลังแบบเหล็ก ไฟมีให้ หูลากมีให้ เอาไว้ลากนะคะ อยากได้โปรเด็ดๆ ให้โทรหาน้องตานะคะ ศูนย์หกหนึ่ง สองเจ็ดห้า ศูนย์สามเก้าสาม inbox ได้เลยค่ะ
Live the Ranger life.